สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะโรงในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในคำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ย ไพ่พลังงานของไพ่ห้าถ้วยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวแทนของ ตัวคุณเองหรืออีกฝ่ายหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยกำลัง เป็นทุกข์ใจนะในเรื่องของการที่ว่า เขาพยายามที่จะ อยู่ตรงนี้ นะเพื่อปรับปรุงความสัมพันธ์ เพื่อแก้ไขให้ความสัมพันธ์ที่ ในใจลึกๆของเขาเนี่ยนะดูแล้วเหมือนเขาก็หมดหวังไปแล้วล่ะแต่ เขาก็พยายามที่จะคิดในด้านบวกที่จะพยายาม ให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผลักดันให้ความสัมพันธ์เนี่ยได้ไปต่อ ทั้งที่ ในใจเนี่ย ก็เริ่มท้อแล้วนะแต่ว่าก็ยังคิดที่จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าคุณเคยได้รับความรัก ความผูกพันกับอดีตนะคุณยังนึกถึงตรงนั้นนะสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยอยู่ได้ตรงนี้เพราะคุณคิดว่าวันหนึ่งเนี่ย สิ่งนั้นอ่ะมันจะหวนกลับมาใครบางคนอาจจะเปลี่ยนใจอาจจะกลับมารักคุณเหมือนเดิมอาจจะเข้าใจกันได้นะอันนี้ก็เป็นพลังงานในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ว่า ในเร็วๆนี้เนี่ย ไพ่หนึ่งดาบ แล้วก็ไพ่สี่ดาบเป็นสถานการณ์ที่คุณจะได้รู้คำตอบ ถึงเหตุผลแล้วก็สิ่งที่คุณรอคอย ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันจะสำเร็จไหมนะ ทีนี้ ไพ่สามถ้วยแล้วก็ไพ่ The Lovers ก็เป็นต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ดูแล้วมันไม่มีความคืบหน้า ดูแล้วมันจะไปต่อไม่ได้เพราะว่า มันมี มือที่สามเข้ามา อันนี้เนี่ย ผู้จัดเชื่อว่า คุณเร็วๆนี้เนี่ยคุณจะได้รู้หรือไม่แน่ช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้รู้แล้วก็ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณก็ได้รู้คำตอบว่า สิ่งที่คุณคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้ว ตัวแทนคู่ครองของคุณเนี่ยก็เป็นพลังงานของไพ่คิงถือดาบ ทีนี้ช่วงเวลานี้เนี่ยการกระทำของเขาเนี่ยเขา อาจจะไม่ ทำหน้าที่ของเขา แบบ ที่ถูกที่ควรนะตอนนี้อาจจะ ไม่สนใจคุณนะอาจจะแบ่งแยกแล้วก็ไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณ นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะถูกปฏิบัติในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็พยายามอดทน แต่สิ่งที่คุณอดทนเนี่ยหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า คุณยังไม่เข้มแข็งพอที่จะก้าวออกจากตรงนี้ สอง คุณอาจจะยังต้องการที่จะพึ่งพาอาศัยเขาอยู่ เป็นสถานการณ์ที่คุณยังกลัวไม่กล้าตัดสินใจยังไม่พร้อมที่จะออกจากตรงจุดนี้ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ หรือว่าออกจากความสัมพันธ์ถึงแม้ว่า คุณจะรู้คำตอบที่แท้จริงแล้วว่าตอนนี้เนี่ยอะไรเป็นอะไรนะ การที่ความสัมพันธ์ของคุณไม่คืบหน้า ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่า คุณถูกหักหลังคุณถูกนอกใจ ฉะนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ คุณเลือกที่จะเงียบคุณเลือกที่จะอยู่นิ่ง ไม่มีการเรียกร้องไม่มีการพูดอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ไอ้เรื่องราวอันเนี้ยมันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะโดยเฉพาะพลังงานของไพ่8เหรียญเนี่ยคุณรู้ว่าเขาอะไม่ซื่อสัตย์กับคุณทำอะไรลับหลังคุณ แต่ว่า คุณคิดว่า อาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ได้นะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่เอาจริงๆตอนนี้คุณได้รู้แล้วแหละว่าอันนี้เป็น นิสัยของเขาเป็นธรรมชาติของเขาที่คุณ แก้ไขไม่ได้นะคุณแก้ไขเขาไม่ได้แล้วเขาก็ไม่คิดที่จะแก้ไขด้วยเขา ไม่คิดที่จะให้ความร่วมมือเพราะอะไรเพราะว่า เขาอาจจะเริ่มเบื่อ คุณแล้วนะเริ่ม เบื่อกับความสัมพันธ์อันนี้ก็เลย ไม่แคร์แล้วที่จะทำหน้าที่ของเขาแล้วก็ไม่กลัวด้วยว่าคุณจะรู้สึกยังไง ถ้าเกิดว่าคุณจะอยู่หรือไปเนี่ย เขาคิดว่าเป็นทางเลือกของคุณ เขาไม่ได้ฉุดรั้งคุณไว้นะแต่ตอนนี้นะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะคุณเลือกที่จะ อยู่นิ่ง อยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง แล้วคุณก็ไม่เรียกร้องอะไรด้วยนะคุณรอแค่ เวลาแล้วโอกาสที่ เหมาะสมที่คุณเนี่ยจะออกจากตรงจุดนี้อันนั้นก็คือ เป็น ทางเลือกของคุณในช่วงเวลานี้คุณเลือกที่จะ ไม่เผชิญหน้าไม่เรียกร้องอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณเสียเปรียบ ยังไงเขาก็ไม่ฟังคุณ เพราะเขาเป็นฝ่ายที่ถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์อันนี้นะ เป็นสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นแต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณก็ต้องไป ตรวจสอบความสัมพันธ์ของคุณดูนะแล้วคุณก็ดูว่า คุณเป็นฝ่ายที่ทำแบบนี้อยู่กับคู่ครองของคุณหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่กระทำ แบบนี้อยู่ คู่ของคุณ เขาก็เสียใจนั่นแหละก็อย่างที่ผู้จัดได้อธิบายให้ฟังแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่านั่นคือเจตนาของคุณ เราก็เปลี่ยนความคิดคุณไม่ได้ ผู้จัดก็มีหน้าที่แค่ทำนายไพ่ไปตามที่ผู้จัดเห็น เพื่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ได้รู้คำตอบแล้วก็จะได้เลือกทางเดินของเขาได้ถูกต้องก็คือไม่ได้เลือกข้างนะ อันนี้ก็พูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ และวันข้างหน้าเนี่ย กรณีว่าถ้าเกิดว่า บางคนนะคุณอาจจะจบหรือว่าแยกกันอยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคน ทีนี้มันก็มีโอกาสที่ว่า คนคนนั้นจะย้อนกลับมานะขอโอกาสขอทำดีกับคุณหรือว่าเข้ามาแบบว่าตีสนิทอีกเหมือนเดิมเหมือนอยากจะ เข้ามาขอโอกาสอ่ะแต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังคิดหรือว่าคุณกำลังทบทวนอยู่เนี่ยนะ คุณก็ต้องคิด ว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณ ต้องแยกกันหรือว่าคุณรู้สึกว่าไม่ แฮปปี้กับความสัมพันธ์ กับคนคนนี้ปัญหาที่ผ่านมามันคืออะไรนะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณขอแก้ตัวหรือไม่เช่นนั้นเนี่ย อาจจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณเหงาอะแล้วเขาก็อยากจะให้คุณเนี่ย ทำใจยอมรับกับพฤติกรรมของเขาให้ได้เนี่ยว่าเขาเป็นแบบนี้ คุณเปลี่ยนเขาไม่ได้แต่เขาก็อยากจะกลับเข้ามาคบคุณ เหมือนกับให้คุณเนี่ย เป็นตัวเลือกของเขาอีกคนหนึ่ง ในขณะที่เขาเนี่ยก็คบกับใครบางคนอยู่ อันนี้แหละที่สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นอะว่าความสัมพันธ์ของคุณอะมันแบบว่าอีลุงตุงนางมากเลย ก็คือแต่ละคนมันก็แต่ละปัญหาใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อันนี้อีก ไพ่ก็บอกว่าขอให้คุณน่ะคิดให้ดีนะชั่งใจให้ดีว่าคุณจะกลับเข้ามาเนี่ย เพื่ออะไรหรือว่าคุณจะเปิดโอกาสให้คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกเพราะอะไร นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นในเรื่องผลประโยชน์ที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกันอันนี้ก็แล้วแต่คุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะปล่อยให้คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะแค่คุณรู้สึกว่าคุณเหงา คุณไม่มีใครแล้วกลายเป็นว่าคุณจะต้องยอมรับไอ้สถานะของคุณเนี่ยที่กลายเป็นมือที่สาม หรือกลายเป็นของเล่นของใครบางคน แล้วคุณจะต้องยอมรับเลยนะว่ามันไม่มีการผูกมัดอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ เป็นความสัมพันธ์เหมือนกับว่าแบบไปไปมามา เพราะเขารู้ว่าคุณอ่อนแอแล้วคุณก็ยังรักเขานะทีนี้เขาก็เลยใช้ไอ้สิ่งนี้เนี่ยมาเป็นเครื่องมือ ในการที่จะ หวนกลับมาแล้วในเวลาเดียวกันน่ะก็ เขาก็เหมือนกับว่าจะเข้ามาเอาเปรียบคุณ แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับที่คุณคิดน่ะขึ้นอยู่กับที่คุณมองเพราะว่าถ้าเกิดคุณยังรักเขาเนี่ยบางทีเนี่ย คุณก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเขาเอาเปรียบคุณดีใจด้วยมั้งที่เขา กลับเข้ามาหาคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกไว้เลยว่า มันไม่มีผลประโยชน์อะไรสำหรับคุณมันไม่มีเบนฟิตอะไรสำหรับคุณเลยถ้าเกิดนะ คนคนนี้ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคุณ หรือว่าคนคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสายงานหรือว่ามีผลประโยชน์อะไรร่วมกันที่ยังจะต้องทำกับคนคนนี้นะ อันนี้นะก็ให้คุณอะ เข้มแข็งแล้วก็ ตัดใจไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยอมเนี่ยคุณก็จะต้องวนลูปอยู่ในไอความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนแค่ ของเล่นของใครบางคน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แล้วก็ความจำเป็น แล้วก็การตัดสินใจของคุณทางเลือกของคุณ ผู้จัดก็ขอให้คุณอ่ะ มีสติแล้วก็ โชคดีกับทุกการตัดสินใจแล้วก็ให้ชั่งใจให้ดีเพราะเป็นพลังงานของไพ่สองเหรียญนะชั่งใจให้ดีกับผลได้ผลเสียอันนี้มันจะคุ้มไหม แล้วถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เท่ากับว่าคุณปิดกั้นตัวคุณเอง ส่วนในเรื่องการงาน แล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ ช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าจะมีใครเข้ามา เกี่ยวข้องหรือว่าเข้ามาทำตีสนิทกับคุณนะ อันนี้ก็บอกได้เลยว่าคุณก็ต้อง สร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเอง เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามองถึงผลประโยชน์ แล้วก็เขาจะเข้ามาตักตวงเอาเปรียบคุณในเรื่อง ผลประโยชน์นะเป็นไปในแนวนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเขา คิดว่าเขาจะมาชักชวนคุณไป ทำอะไรร่วมกับเขาเนี่ยนะในเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณหลงเชื่อคนคนนี้เนี่ย มันจะเป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ยถูกควบคุม พอได้ ร่วมทำอะไรด้วยกันแล้วเนี่ยคุณก็จะได้เห็นเจตนาธาตุแท้ของคนคนนี้ หนึ่งบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีคุณสมบัติอย่างที่เขาอวดอ้างที่เขาชักชวนคุณและถ้าเกิดว่าคุณจะต้องไปลงทุนลงเงินอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็เหมือนเป็นการ ถูกหลอกอะแล้วคุณจะต้องติดอยู่ในสัญญาติดอยู่ในข้อผูกมัดข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่ มันทำให้คุณเนี่ยเสียหายแล้วทำให้คุณเป็นทุกข์ด้วยนะอันนี้คุณก็ต้องระวังไม่ว่าการที่ใครบางคนจะชวนคุณไป สมัครไอ้พวกขายของออนไลน์เป็น member เป็นสมาชิกอะไรที่เป็น ข้อผูกมัดอะไรพวกนี้คุณจะต้องระวัง แล้วก็การทำงานร่วมกับใครเนี่ยในเรื่อง ผลประโยชน์ในเรื่องคอมมิชชั่นอะไรต่างๆเนี่ยนะ คุณก็ต้องให้ทันคน คนนี้ที่จะเข้ามาเพราะว่า เขา เป็นพวกมืออาชีพนะ ปกติแล้วพลังงานของไพ่8เหรียญน่ะคนคนนี้เป็นคนที่เก่งมี skill มีความรู้มีความสามารถแต่ในครั้งนี้เนี่ยเขาจะใช้ความรู้ความสามารถของเขา ในทางที่ผิดในทางที่เอาเปรียบ กับอีกฝ่ายหนึ่งฉะนั้นคุณก็ต้องไปตรวจสอบอะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ผู้จัดพูดถึงเนี่ย คุณจะเป็นฝ่ายไหนคุณจะเป็นฝ่ายที่เอาเปรียบเขาหรือจะเป็นฝ่ายที่ถูกเขาเอาเปรียบ อันนี้คุณก็ต้องไป ตรวจสอบ พฤติกรรมของคนรอบข้างหรือว่าพฤติกรรมของตัวคุณเอง ว่า แนวทางในเรื่อง ผลประโยชน์การลงทุนการทำอะไรร่วมกับใครเนี่ย มันจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะใครจะเป็นฝ่ายทำใครอันนี้คุณก็ตรวจสอบป้องกันให้ดีแล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ